คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ล่อแหลม หรือว่าคำพูดที่เป็นคำหยาบ ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ คำพูดที่ใช้อาจจะเป็นภาษาเพื่อน หรือว่าภาษาอะไรอาจจะกวนตีนไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ
โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้มันก็มีกิจกรรมใหม่ ตู้แบบ ตู้ลดราคาอะไร มันชื่ออะไรนะ ตู้อะไรสักอย่างเนี่ย มีชุดแบบหน้าหนาวนะ แต่มันไม่เท่เลยอ่ะ ดูสิ เหมือนชุดโล้นๆอ่ะ ที่แบบ เสื้อก็เสื้อปกติอ่ะ แต่ถ้าแบบเอฟเฟกต์เยอะมันก็จะแพงเนาะ มาในตู้นี้ก็ มันจะเป็นของเก่าเนาะ มันถึงจะแพง แบบเสื้อเท่ๆอ่ะ ดูสิ งวดนี้ไม่มีแบบเสื้อที่เป็นแบบสีทองเลยอ่ะ แต่สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือ เหมือนไอ้นี่ อย่างเฟี้ยว กระดึบแชะ โอ้ เจ๋ง ต้องไปหมุนหาก่อนนะครับ เพราะมันไม่มีอยู่ตรงนี้ มีเหรียญอันนี้ด้วย วัสดุอัพพิเศษนี่คือไว้อัพปืนหรือเปล่า น่าจะใช่ แล้วผมมีปืนอัพหรือเปล่านะ ปืน อาวุธอัพ ไม่ใช่วัสดุอัพหรือเปล่า ใช่ แต่ผมยังไม่ได้เอาสักปืนเลย เพราะถ้าเล่นปืนอ่ะ มันแบบเสียเยอะเนาะ เสียแบบตุ้มตามตุ้มตามอ่ะ จนหมุนไปเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง 75% หมุนไปก่อนดีกว่า อยากได้ท่า ท่ายังไม่ออกอีก แต่กลัวท่ามันแพงเนาะ หาอะไรสุ่มดีกว่า สองกล่องมันจะออกให้ผมไหมเนี่ย มันเป็นของแจกสมัยก่อนเนาะ หมุนสุ่มไปต่อ ท่ามาแล้วนะครับ แต่ท่ายังแพงอ่ะ ซื้ออะไรไปก่อนดี ได้ อยากให้ได้แบบแปดทรง 80 อะไรอย่างเงี้ย ซื้อที่อัพเวลเก็บก็ได้เนาะ 15 ชิ้น 30 กว่า ไม่อยากใช้เงินเยอะเนาะ 75 เหมือนเดิมเลย บัตรสร้างห้องก็ซื้ออันนี้ดีกว่า กล่องจุ่ม อย่างเกลือ โอ้ อย่าบอกนะว่าตานี้ออก 70 80 ก็ยังใช้ได้ เอาเลยดีกว่าเนาะ เอาดีไหม หรือว่าเอานี้ก่อน เผื่อเดี๋ยวมันจะออกแบบ 85 ไม่เอา เอาเลยดีกว่า ซื้อไปเลย 100 กว่าเพชรเอง จึ๊บจึ๊บ อ่ะ จึ๊บ อ่ะ จึ๊บ แชะ อย่างเจ๋ง ชื่อท่าอะไรไม่รู้นะครับ มีเงินมีทองหล่นลงมาด้วย สุ่มไปก่อน ลองหมุนก่อน ลองหมุนดูอ่ะ 80% เหมือนเดิมเลย ไม่เอาแล้วนะครับ ดองเพชรได้ 2,000 กว่า จะเอาแบบ ให้มันได้เยอะที่สุดก่อนที่นารูโตะจะเข้ามานะครับ เป็นสาวกนารูโตะด้วยนี่ การ์ตูนขวัญใจวัยเด็กเลยอะ สมัยนี้เขาดูอะไรกัน ไททัน ดาบพิฆาตอสูร ดูแบบ เป็นอนิเมะอะ มันไม่ใช่การ์ตูนแบบการ์ตูนสมัยก่อนอะ โดเรมอนสมัยนี้ก็ไม่มีนะมั้ง ในทีวีนะ เดี๋ยว มันจบไวเกินเนาะ คลิปนี้มันจะจบไวเกิน เดี๋ยวเราไปสุ่มชุดกันดีกว่า ออกไปสุ่มชุดกันเลย โอเคนะครับ เราก็จะมาสุ่มชุดกันแล้ว เพราะว่าคลิปตะกี้ ที่ซื้อของไปตะกี้มันแค่ 4 นาทีเองนะครับ สุ่มไปเลย ไม่รู้ว่าจะได้ชุดอะไร อยากได้ชุดเท่ๆอะ ได้ไหม บลูล็อค888 โอ้ เครียดเลย เอาท่าบลูล็อค888 มาใส่กับชุดไอ้นี่ ใส่กับเล่นกับท่านี้มันจะเข้ากันหรือ สุ่มไปเลย โหมดอะไร หรือว่าแมปโหมดอะไรเนาะ ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าโหมด หมาป่าเดียวดาย หมาป่าเดียวดายนี่เล่นกี่คนเนาะ ไม่ใช่ ไปเลยนะครับ ไปเจอกันในเกม กลับมาสู่เกมของเรานะครับ บลูล็อค888 อันนี้ก็มีเยอะจังเลย อันอัพเวลเนี่ย ที่อัพเวล แต่ไม่มีปืนอัพ มีอยู่ 14 ชุดอะ บลูล็อค888ก็ดีอยู่เพราะมันอยู่โซนข้างบนเนาะ ไปเลยใส่ไปเลย มันทำไมคอมันดำอ่ะ อูแล้วคอดำหรือเปล่านี่ มันไม่ได้แบบเอาใส่กับหัวนี้แล้วมันเข้ากันหรอ อย่าบอกนะว่ามันไม่เข้ากันน่ะ ใส่หัวอะไรดีอัน แต่งสไตล์เก่าไหม คุณเจอผมแน่อะไรอย่างเงี้ย ใส่อันนี้ดีกว่า อันไหนนะ หนวดของไอ้นี่ หนวดไอ้นี่เท่กดไว้ก่อน แว่นตาดำ แว่นตานี่มันเป็นของใคร อ๋อของซุปสิงโตนะครับ พูดจริงเลยนะ พูดตรงๆเลย อดัมมันไม่หล่อว่ะ เปลี่ยนตัวดีกว่า อดัมมันไม่หล่อ มันว่าใส่กับชุดแบบ ใส่เป็นแบบนั้นอะไม่ใช่ใส่แบบ กับตัวละครใส่กับหน้ากากอันเนี้ย เรียกหน้ากากดีกว่าเนาะ อย่างเฟี้ยว ไหนบูล็อกผม ชุดบูล็อกผมอยู่ตรงไหนตรงนี้นี่เอง ลัดติ้วเลยว่ะ บูล็อกลัดติ้วเลย เอาแว่นอันนี้เนาะ ส่วนผมก็ เอาผมอันนี้ก็ได้เนาะเอาไปแก้มือ ตาที่แล้วแพ้ยังหมา แบบ เล่นเกมไม่มีอารมณ์จริงตาที่แล้วอ่ะ ไม่ใช่กดผิด แต่ดูนี่ไปก่อนนี่ก็เท่เหมือนกัน มันชินไปแล้วว่าตรงนั้นมันคือท่าแบบ แอคเท่ๆอ่ะ แต่จริงนะแอคเท่ๆจริงมันอยู่ตรงนี้ อีก3 นาทีเอง นี่ถ้าแอคเท่จริง อย่างเจ๋ง ศัตรูอยู่ตรงไหนเอ่ย เอ๊ะอยู่ข้างบนเห็นนะ เห็นนะจ๊ะตัวเอง เห็นนะจ๊ะ อย่าทำอย่างนี้ น้องอย่าคิดจะมาหล่อยพี่ พี่ชอบกินหอยอะ ไม่ใช่ หัวแตก ชวบชวบปั๊บปั๊บปั๊บ หาเพลงที่มันเข้ากับท่าดีกว่า ช่วงนี้ผมก็ไปติดเกมเกมหนึ่งนะครับ Free Fire ก็ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ กิจกรรมก็แบบคิดว่าถ้าสมมติไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ได้เล่นกับเพื่อนอ่ะ ผมว่าผมไม่ทันว่ะ เขาอยู่ตรงไหน ว่าเปิดได้คนเดียวหรือ อันแน่แอบส่องอยู่ดิ เอา เกมค้าง อุ้ย เขาแอคท่ารถด้วย ไม่เป็นไร เรียกปืนอะไรดี ปืนนี้อยากเล่น เห็นตั้งนานละในโหมดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็เจ๋งอยู่นะ ท่าเนี้ย แต่มันทรงแบบ กระโดดจิ้วจิ้วเร็วไปอ่ะ อยากให้มันเท่เราต้องไปใส่แบบ ลดเวลาแล้วใส่แบบเพลงอ่ะ เขายิงโดนผม แต่ผมยิงไม่โดนเขา นะ ตึงจัด แต่ท่าใหม่มาแล้วตึงจัด เกมที่ผมเล่น ที่ติดอยู่ตอนนี้มันชื่ออะไรไม่รู้อะ มันเกมในแบบ turn-based อะ turn ใคร turn มันอะ ผมอาจจะเป็นเด็กยุคสมัยเก่ามั้งที่ชอบเกมแนว turn-based อะ เพราะสมัยก่อนมันเล่น ไพ่ยูกิไพ่อะไรอย่างเงี้ย skill ตัวละครสู้เพื่อนอะ เท่จัดอะ เฮ้ย เขาโหดจริง ไม่ใช่เล่นๆไม่ใช่ขี้ๆท่าก็เยอะด้วย เขาเป็นใครนี่ อยากกินเตี๋ยว ผมอยากกินเหมือนกัน อยากกินกับเขาอ่ะไม่ใช่ เล่น snipe ด้วย snipe ตอนนี้มันมี จุดกึ่งกลางหน้าจอให้แล้ว เดินพลาดระวังนะ กดออกก่อน อันไหนไหนโดนแล้วโดนละ เอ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  อาลู โดนยิง ไม่ใช่ เสียงเพลงแห่งความสะใจนะครับ เสียงเพลงที่ออกมาจากใจเลยว่า เขาเล็งเราทำไม เฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนหัว ตะกี้ถ้าโดนโหดจัดเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่เล่น snipe แล้วเหรอ เหรอจ๊ะ เล่น snipe แล้วเหรอจ๊ะ เฮ้ย ไม่เล่นละ ผมก็ไม่เล่นเหมือนกัน แอคจานี้ไปก่อนหลบกระสุน ไม่อยากให้มัน3-3อ่ะ มันไม่ตึงก็ไม่ใช่ เอาปืนอะไรดีเนาะ ที่แบบชนะเขาอะปืนนี้ดีกว่า ปืนที่ผมมี skin ที่โหดที่สุดก็คือ skin เนี้ย skin เป็ดอะ อยากได้แบบ skin ดีๆอะปืนนี้มัน ผมชอบเล่นแต่มันแบบ skin มันสู้เขาไม่ได้อะ แบบ Skibidi Toilet อะไม่ใช่ จบกันไปแบบ ท่ารถซิ่ง ยืนแอคอย่างเท่อะ เท่ไม่เท่ก็ขี้แอคจัดอะ ไม่น่าเลย มันจะเท่อะไรปูนปูนปูน skin อ skin นี้สุ่มออกละ นี่ยังไม่มี นี่ก็ไม่เอา อยากได้อันเนี้ย แต่ไม่เป็นไรไม่เอาละ ไม่มีตังค์ฮะ จะเก็บแบบเติมแพ็ครายสัปดาห์ดีกว่าคุ้มกว่ากันเยอะ เอะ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 วันนี้บัง เอะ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  เจ๋ง คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ bye bye ไปจริงละ bye bye ไว้เจอกันใหม่นะ เสาร์หน้า